สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ อี พี ที่สิบเจ็ด กันนะคะ ไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ที่ห้องของซ่งอู่ เสี่ยวเว่ยก็คอยมาดูแลนาง ซ่งอู่จึงพูดว่าตอนนี้ในปากข้าก็ไม่ขมขนาดนั้นแล้วถึงสำนักหมอหลวงจะส่งยามาให้ข้าทุกวัน แถมยังดูข้าดื่มทุกมื้ออีก ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน จะต้องดื่มไปจนถึงเมื่อไหร่ เสี่ยวเว่ยจะบอกนางว่า เอาน่าอดทนไว้ก่อนเถอะ ตำรับยาสองวันนี้ข้าคุ้นเคยดี ก่อนหน้านี้อินเจิ้งก็เคยใช้มาก่อน ล้วนเป็นยาบำรุงม้ามกับกระเพาะทั้งนั้น กินแล้วไม่มีปัญหาอะไรหรอกซ่งอู่จึงบอกว่าข้าก็ว่าแล้ว ทำไมช่วงนี้ถึงอยากอาหารมากขึ้น ระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงตะโกนมาว่า พี่สะใภ้มาได้ยังไง เสี่ยวเว่ยจะเก็บยาและขนมเข้าไปแอบข้างใน พระชายาองค์ชายใหญ่จึงเดินเข้ามา แล้วซ่งอู่ก็แกล้งป่วยนอนที่เตียงเหมือนเดิม ชายาองค์ชายใหญ่จึงพูดว่าข้าได้ยินข่าวว่าท่านหญิงเขอหนิง เลือดลมติดขัด แถมมีโรครุมเร้า ข้าเองก็เป็นคนที่ป่วยมานาน รู้ว่าสู้กับโรคภัยนั้นไม่ง่าย ข้าจึงได้เชิญสินแสที่คุ้นเคยกันมาที่นี่บางทีอาจจะช่วยอะไรได้บ้าง พอสินแสเดินเข้ามา ท่านหญิงหยวนอิงจึงรีบลุกขึ้นแล้วบอกว่าข้าขอบน้ำใจของพี่สะใภ้ แต่ว่าหมอหลวงในวังเคยมาตรวจแล้ว แล้วก็กินยาแล้วด้วย เสี่ยวเวยจึงรีบเสริมว่า ใช่เจ้าค่ะ หมอหลวงในวังล้วนเป็นคนเก่ง ตำรับยาที่จ่ายกินแล้วยังพอใช้ได้ ชายาองค์ชายใหญ่จึงพูดว่าข้ารักษาด้วยเป็นประจำ ถึงแม้หมอหลวงจะเก่งกาจแต่พวกเขาอยู่กับเหล่าชาวบ้าน บางทีอาจจะมีวิธีอะไรก็ได้ เสี่ยวเว่ยก็รีบลุกขึ้นแล้วพูดว่า คนเหล่านี้พี่สะใภ้อาศัยเส้นสายในการหามา ถ้าพวกเราใช้ก็คงไม่เหมาะ ชายาองค์ชายใหญ่จึงพูดว่า อาการป่วยนี้ยังไงก็ต้องตรวจ ไหนๆข้าก็เชิญเขามาแล้ว ก็ลองตรวจดูเถอะ อย่างคนครอบครัวเดียวกันไม่ต้องเกรงใจข้า แล้วนางก็เชิญสินแสเข้าไปตรวจ สินแสขอให้นางวางมือบนผ้า พอสินแสจับมือนาง ก็พูดขึ้นมาว่าโอ้โห ทำไมร้อนขนาดนี้ ระหว่างนั้นองค์ชายหกก็เข้ามาพอดี พี่สะใภ้ข้ากลับมาจากท้องพระโรงก็ได้ข่าวว่าในวังได้ส่งคนไปวัดตัว ให้ท่านหญิงผิงอันแล้ว ชายาองค์ชายใหญ่ตกใจเป็นอย่างมาก จริงเหรอ อย่างนั้นข้าขอตัวก่อนนะ ท่านสินแสช่วยดูอาการให้ท่านหญิงเคอหนิงด้วยนะ แล้วนางก็รีบออกไป องค์ชายหกส่งซิกให้ผู้ดูแลซู ผู้ดูแลซูโยนถุงเงินลงไปที่พื้น ทำไมถุงเงินถึงตกได้ล่ะ สินแสท่านนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นพวกเรามาคุยกันทางนี้เถอะ สินแส องค์ชายกับพระชายาของพวกเราน่ะ พวกเขามีเรื่องจะคุยกับท่าน เราไปดื่มชาที่โถงด้านข้างกันเถอะ พอสินแสออกไปจากห้อง ซ่งอู่ก็รีบลุกขึ้น และมีหม้อร้อนเล็กๆอยู่ตามตัว แล้วบอกกับเสี่ยวเว่ยว่า เสี่ยวเว่ย เจ้านี่มีความสามารถในการแกล้งป่วยจริงๆ เสี่ยวเว่ยจึงถามกับองค์ชายหกว่า ไปวัดตัวตัดชุดให้ท่านหญิงผิงอันจริงๆหรอ ท่านหญิงหยวนอิงจึงพูดว่า เช่นนั้นคงกำหนดให้เป็นท่านหญิงผิงอันสินะ ถึงว่าชายาขององค์ชายใหญ่ถึงได้อยู่ๆก็สงสัยขึ้นมา ซ่งอู่จึงพูดว่า ถ้าเช่นนั้นท่านหญิงผิงอันก็จะโชคร้ายอย่างนั้นหรอ องค์ชายหกจึงพูดว่า ขอแค่ในปีเกิ้งจื่อนี้ กฎในการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์กับม่อฉวนไม่เปลี่ยนแปลง ก็ต้องมีสตรีสักคนที่ต้องเสียสละ ผู้ดูแลซูมารายงานองค์ชายหกว่าแค่พูดเขาก็เข้าใจแล้ว แล้วเสี่ยวเว่ยก็วิ่งตามมา อิงเจิ้ง คำพูดที่ท่านพูดเมื่อครู่ ท่านคิดจะทำอะไรหรอ องค์ชายหกจึงพูดว่า เจ้าเข้าใจความหมายของข้าด้วยหรอ ถ้าข้าเดาไม่ผิดแล้วก็ ท่านคิดจะยกเลิกกฎให้สตรีของสินฉวนไปแต่งงานที่ม่อฉวน แม้แต่ธิดาของประมุขเองก็เกือบจะถูกส่งไป ถ้าจะให้เขาเห็นด้วยก็คงยาก องค์ชายหกจึงบอกว่า ถ้าเจ้าเป็นข้า เจ้าจะลองดูหรือเปล่า เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นว่า ก่อนหน้านี้ข้ายังว่าท่านอยู่เลย ข้าขอโทษด้วยนะ องค์ชายหกจึงพูดว่า ที่จริงเจ้าก็พูดถูก ต่อให้สภาพของข้าจะย่ำแย่แค่ไหน ข้าก็ยังเป็นองค์ชายแห่งสินฉวน ที่เห็นปัญหาเพียงบางส่วน ละเลยที่จะคิดถึงผู้ที่ด้อยกว่า เสี่ยวเว่ยจึงรีบพูดว่า ทั้งๆที่ตัวท่านเองก็ไม่สบายอะไร เหตุใดท่านกลับคิดแทนคนอื่นไปทั่วนะ ผู้ดูแลซูจึงพูดว่าชายารอง ความโหดร้ายที่องค์ชายได้รับมาตั้งแต่เด็ก กระทั่งมีคนมาบอกเขาว่าเป็นตัวเขาเองที่ไม่ดีจึงได้ถูกกระทำเช่นนี้ ตอนที่เขาเติบโตมาท่ามความโหดร้าย สิ่งที่มีในใจเขากลับไม่ใช่ความแค้น แต่เป็นความรัก เขาก็ทั้งสาบานไว้ในใจว่าเราให้ตัวเองมีความสามารถ เขาจะไม่ทำกับผู้ที่อ่อนแอกว่า เหมือนกับคนอื่นที่ทำกับเขา บุรุษที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ และองค์ชายหกก็เข้าไปกอดผู้ดูแลซู เสี่ยวเว่ยมององค์ชายหกอย่างสงสาร และองค์ชายหกก็ลากผู้ดูแลซูออกไปที่ท้องพระโรง ผู้ดูแลของฝ่าบาทประกาศขึ้นว่า คนที่ต้องไปแต่งงานที่ม่อฉวนกำหนดแล้ว ขอให้ทุกคนฟังประกาศ แล้วจู่ๆก็มีคนตะโกนขึ้นมาว่า องค์ชายใหญ่มาถึงแล้ว แล้วทุกคนในท้องพระโรงต่างตกใจ องค์ชายใหญ่ทูลกับฝ่าบาทว่ากระหม่อมมาจากค่ายทหารม่อฉวนโดยพลาการตายหมื่นครั้งก็ยังไม่คู่ควรกับความผิด ฝ่าบาทลงโทษด้วยพะยะค่ะ ฝ่าบาทจึงบอกว่าเรื่องของเจ้าค่อยไว้ก่อน ตอนนี้ประกาศพระราชโองการต่อเถอะ องค์ชายใหญ่จึงบอกว่าถ้าหากเป็นราชโองการประทานงานแต่งงาน ขอให้ฝ่าบาทถอนราชโองการด้วยพะยะค่ะ ฝ่าบาททรงโกรธมาก เรียกอินคุณดังไปทั่วท้องพระโรง องค์ชายใหญ่จึงพูดว่าในฐานะที่กระหม่อมเป็นบิดา ข้าไม่ยอมให้ผิงอันไปแต่งงานที่ม่อฉวน มิเช่นนั้นก็เหมือนกับการฆ่ากระหม่อม กระหม่อมยินยอมนำทหารโจมตีม่อฉวน แต่จะไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแน่นอน ฝ่าบาทก็พูดด้วยความโกรธว่าไปโจมตีม่อฉวน นั่นก็เป็นคนบาปตลอดกาลของซินฉวน สมควรที่จะแล่เนื้อเถือหนัง ห้าไม้แยกล่าง ทุกคนก็ตกใจในคำพูดของฝ่าบาท ฝ่าบาทจึงพูดต่อว่า เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นลูกชายคนโตของข้า ไม่ว่าอะไรก็กล้าพูดอย่างนั้นหรอ องค์ชายใหญ่จึงพูดว่ากระหม่อมไม่กล้า กระหม่อมเป็นเพียงแค่บิดาคนหนึ่ง ที่อยากจะปกป้องลูกสาว องค์ชายหกจึงรีบพูดขึ้นมาว่า ฝ่าบาทอย่าเพิ่งกิ้วไปเลยพะยะค่ะ ที่ต้องแต่งงานกับม่อฉวน เดิมทีไม่ได้เป็นกฎตายตัว เมื่อก่อนม่อฉวนเคยรุ่งเรือง ซินฉวนต้องคอยระวังอยู่บ้าง ถึงได้ใช้วิธีนี้รักษาความสัมพันธ์ แต่บัดนี้ซินฉวนเป็นผู้นำแห่งเก้าดินแดน เราถึงเวลาแล้วที่ต้องเลิกล้มกฎ บางทีกระหม่อมอาจจะมีวิธียกเลิกการแต่งงานโดยไม่กระทบต่อสันติ ระหว่างทั้งสองดินแดน ขอฝ่าบาทอนุญาตให้กระหม่อมลองสักครั้งพะยะค่ะ ฝ่าบาทคิดอยู่นานแล้วพูดขึ้นมาว่าได้ ข้าให้เวลาเจ้าเพียงสามวันเท่านั้น ถ้าภายในสามวันเรื่องราวยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ข้าก็ทำได้แค่มีราชโองการให้ท่านหญิงผิงอันแต่งงานไปที่ม่อฉวนแล้ว ส่วนพวกเจ้าสองคนก็ถูกลงโทษตามความผิด ฝ่าบาทจึงพูดกับองค์ชายใหญ่ว่า อินคุณ เจ้ากลับมาโดยพลการเพราะเรื่องส่วนตัว สมควรที่จะลงโทษอย่างหนัก แต่เห็นแก่เจ้าที่สร้างความดีความชอบมากมาย ทั้งยังร้อนใจอยากจะปกป้องลูกสาว ข้าก็เข้าใจได้ ตอนนี้สั่งให้เจ้ากลับม่อฉวนทันที ถ้าข้าไม่เรียกตัว ห้าปีห้ามกลับมาเด็ดขาด เจ้าจะยอมรับหรือไม่ องค์ชายใหญ่จึงพูดว่า ข้ากระหม่อมขอพระทัยฝ่าบาทที่ลงโทษที่จวนองค์ชายหก แค่สามวันจะกระชั้นชิดไปหน่อยนะ องค์ชายหกถอนหายใจแล้วพูดว่า คนม่อฉวนหยาบคาย สนใจเรื่องตัวอักษรและน้ำหมึก ถ้าเทียบกับพันธมิตรเก้าดินแดนที่เขียนไว้อย่างชัดเจนแล้ว พวกเขาจะยอมเชื่อแก่ความสัมพันธ์ที่สร้างโดยการแต่งงานมากกว่า เพื่อรับประกันว่าตอนที่ม่อฉวนมีภัย ซินฉวนจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ท่านหญิงหยวนอิงจึงพูดว่า ถ้าหากพวกเราคิดวิธีอื่นที่จะทำให้พวกเขาสบายใจขึ้น เช่นนั้นประมุขม่อฉวนก็คงไม่ต้องการให้ท่านหญิงซินฉวนไปแต่งงานที่นั่นแล้ว องค์ชายหกจึงบอกว่า คนม่อฉวนทำปศุสัตว์ไม่ทำการเกษตร ขาดแคลนทรัพยากรมาเป็นเวลานาน เขาถึงได้ล้าหลังซินฉวนขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากพวกเราช่วยเขาแก้ปัญหาให้ตรงจุด บางทีก็อาจไม่ต้องแต่งงานแล้วก็ได้ แต่ตั้งหลายปีแล้ว ม่อฉวนก็ควรรู้พัฒนาการเกษตร แต่พวกเขาหัวโบราณมากเกินไป ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงความคิดดั้งเดิมของพวกเขานั้นไม่ง่ายเลย อย่างพวกเรามีเวลาเพียงสามวัน เราจะทำไงกันดี แล้วพ่อครัวหลิวก็เดินเข้ามา องค์ชายหก พระชายา พระชายารอง ข้าน้อยทำชาไส้เม็ดบัว ตามที่ชายารองสั่งเอาไว้ มันจะขับร้อนรักษาจิตใจให้สงบได้ เสี่ยวเว่ยจับชาขึ้นมาจิบแล้วมองไปที่ชา แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ทูตที่มาครั้งนี้คือพระชายาแห่งม่อฉวนใช่หรือเปล่า พรุ่งนี้จะมีงานเลี้ยงต้อนรับนางในวัง บางทีพวกเราอาจจะถือโอกาสในวันพรุ่งนี้ เลื่อนเวลาออกไปได้สักหน่อย องค์ชายหกจึงพูดว่า เจ้าหมายความว่าจะเกลี้ยกล่อมพระชายาแห่งม่อฉวน เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าเกลี้ยกล่อมประมุขม่อฉวนบางทีอาจจะยากไป แต่ทูตที่มาคือพระชายา ก็น่าจะมีโอกาสที่ตำหนักของฝ่าบาท ทูตของม่อฉวนก็มาถึง ฝ่าบาทจึงพูดว่าท่านทูตกับพระชายาแห่งม่อฉวนมาซินฉวนครั้งแรก อาหารการกินคุ้นเคยกันหรือไม่ ทูตของม่อฉวนเลยพูดว่าซินฉวนในวันนี้เป็นผู้นำแห่งเก้าดินแดนทั้งหมดล้วนดีที่สุด เพียงแต่ต่อให้ซินฉวนดีเพียงใดก็ยังสู้บ้านของตัวเองไม่ได้ พระชายาแห่งดินแดนข้ามาครั้งนี้ก็ได้รับคำสั่งจากประมุขม่อฉวนให้มาตกลงเรื่องการแต่งงาน ไม่รู้ว่าปีนี้พวกท่านเลือกท่านหญิงองค์ใดหรอ พระชายาของแดนข้าจะต้องต้อนรับนางกลับไปด้วยตัวเอง องค์ชายหกจึงพูดว่าเมื่อสักครู่ท่านทูตบอกว่าต่อให้ซินฉวนดีแค่ไหนก็ไม่สู้บ้านตัวเอง เช่นนั้นสำหรับท่านหญิงของซินฉวนก็คงคิดเช่นนั้นเหมือนกัน ถ้าหากแต่งงานไปไกลบ้าน ท่านหญิงจะต้องละทิ้งสหายและครอบครัว ไปที่ม่อฉวนเพียงลำพัง ต่อให้มีพระชายาแห่งม่อฉวนมาต้อนรับ ก็ยากที่จะไม่รู้สึกอ้างว้าง ท่านทูตกับพระชายาของม่อฉวนก็มองหน้ากัน ท่านทูตเลยพูดว่านี่หมายความว่ายังไงหรือว่าดินแดนของท่านไม่อยากแต่งงานเชื่อมความสัมพันธ์กับดินแดนของเราหรอพระชายาจึงพูดว่าท่านทูตอย่าเพิ่งร้อนใจไปพวกเรามาดื่มชาแล้วค่อยๆคุยกันดีกว่าชาที่นำมาเสิร์ฟครั้งนี้เป็นชาไส้เม็ดบัวฝ่าบาทจึงพูดว่านี่มันชาอะไรข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเสี่ยวเหวยจึงพูดว่านี่เป็นชาไส้เม็ดบัวเราใช้ไส้เม็ดบัวกับการเฉาดิบมาชงเป็นชาไส้เม็ดบัวจะมีรสชาติขมเล็กน้อยแต่มีฤทธิ์เย็นเป็นคัมภีร์แห่งจิตใจประคุณขับร้อนทำให้จิตใจสงบพระชายาแห่งม่อฉวนจึงพูดขึ้นมาว่าพวกเรามาคุยเรื่องงานแต่งงานท่านกลับมาพูดจาบ่ายเบี่ยงแล้วยังยกน้ำชาที่ขมขนาดนี้มานี่มันหมายความว่ายังไงพระชายาแห่งม่อฉวนรู้สึกขมก็ถูกแล้วไส้เม็ดบัวนี้เป็นต้นอ่อนใจกลางของเม็ดบัวเอาออกจากเม็ดบัวแล้วเราค่อยมาทำเป็นชาใส่เม็ดบัวกับเม็ดบัวเหมือนท่านหญิงที่ต้องแต่งงานไปไกลต้องพลัดพรากจากครอบครัวมันจะหวานได้ยังไงท่านทูตเลยพูดว่าพวกท่านพูดมาตั้งนานเพื่อจะพูดเรื่องนี้ใช่ไหมเสี่ยวเหวยจึงพูดว่าเหตุผลเล็กๆนี้ขอเพียงเป็นบิดามารดาและเป็นบุตรธิดาก็ไม่ต้องพูดมากน่าจะเข้าใจทั้งหมดแต่สิ่งที่พวกเราต้องการจะพูดนั้นก็คือชาที่ใช้ขับร้อนนี่ไม่ได้มีแค่ไส้เม็ดบัวอย่างเดียวเท่านั้นยังมีดอกเก๊กฮวยดอกจิ้นอินเม็ดจิ๋วหมิงและอื่นๆล้วนแต่มีสรรพคุณแบบเดียวกันท่านทูตกับพระชายาก็แสดงอาการโกรธองค์ชายหกจึงพูดขึ้นว่าขอให้พระชายาแห่งม่อฉวนทูลประมุขม่อฉวนด้วยว่าถ้าหากม่อฉวนเห็นด้วยดินแดนข้าจะส่งผู้มีความสามารถไปช่วยเรื่องการเกษตรที่ม่อฉวนกำหนดวิธีที่เหมาะสมกับท้องที่แก้ไขทรัพยากรที่ขาดแคลนซินฉวนไม่ยอมใช้อำนาจฝืนยกเลิกข้อตกลงการแต่งงานจะทำให้สองแผ่นดินผิดใจกันได้ง่ายเก้าดินแดนล้วนพี่น้องกันทั้งนั้นดินแดนข้ายินดีจะช่วยม่อฉวนอีกแรงแลกกับการที่ท่านหญิงจะไม่ต้องทรมานจากการพลัดพรากฝ่าบาทจึงพูดขึ้นมาว่าพระชายาแห่งม่อฉวนคิดว่ายังไงพระชายาแห่งม่อฉวนเลยพูดว่าซินฉวนไม่ได้ส่งวันเกิดของเจ้าสาวมาตั้งนานแผ่นดินข้าก็คิดไว้แล้วว่าประมุขซินฉวนน่าจะมีแผนการอย่างอื่นเพียงแต่ว่าการแต่งงานกระชับสัมพันธ์เป็นประเพณีอย่างหนึ่งของสองแผ่นดินขออภัยที่ข้าไม่อยากตอบคำถามแทนฝ่าบาทของข้าได้อีกอย่างที่องค์ชายพูดมาเป็นแค่คำสัญญาปากเปล่ายังไม่ทำอะไรจริงจังองค์ชายหกจึงพูดว่าข้าเข้าใจความกังวลใจของพระชายาม่อฉวนเพื่อแสดงความจริงใจสองสามวันนี้แผ่นดินข้าจะส่งทูตไปสำรวจสถานที่จริงที่ม่อฉวนถ้าหากม่อฉวนพอใจกับแผนการที่เสนอถึงเวลานั้นค่อยยกเลิกงานแต่งงานก็ยังไม่สายพระชายาม่อฉวนจึงพูดว่าอย่างที่ท่านว่าไม่ดื่มชาไส้เม็ดบัวแต่ก็ยังมีชาอื่นๆที่สามารถขับร้อนได้เช่นกันข้ายินยอมจะลองเลื่อนเวลาในการแต่งงานออกไปก่อนเราให้แผ่นดินท่านส่งทูตไปที่ม่อฉวนแล้วค่อยว่ากันองค์ชายหกจึงพูดว่าทูลฝ่าพระบาทชายารองของกระหม่อมเกิดในตระกูลเกษตรกรรู้เรื่องการเกษตรอยู่บ้างประทานอนุญาตให้กระหม่อมพาครอบครัวไปตรวจสถานที่จริงที่ม่อฉวนด้วยพะยะค่ะฝ่าบาทจึงตอบว่าได้ถ้างั้นเรื่องนี้ข้ายกหน้าที่ให้เจ้าดูแลเลยเตรียมตัวออกเดินทางเถอะแล้วหยวนอิงก็กระซิบแซวเสี่ยวเหวยว่าวันนี้เจ้าทำดีมากเอาไปเก้าคะแนนเสี่ยวเหวยจึงตอบนางว่า ขอบใจท่านอาจารย์หยวนอิงที่ตำหนักองค์ชายสามขณะที่องค์ชายสามกำลังดื่มยาอยู่คนรับใช้ถามเขาว่าท่านดื่มยาอะไรน่ะหลังจากท่านไปหาสินแสมาแล้วก็ต้มยากินทุกวันแต่ร่างกายของท่านดูแย่ลงไปเรื่อยๆข้าจะไปตามหมอหลวงมาดีไหมองค์ชายสามจึงบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับทายาทของข้าเจ้าไม่ต้องมายุ่งและองค์ชายหกก็เดินเข้ามาพี่สามท่านไม่สบายหรอองค์ชายสามตอบว่าเปล่าข้าแค่ร้อนในองค์ชายหกจึงบอกว่าพรุ่งนี้ข้าต้องไปเป็นทูตที่ม่อฉวนที่จินฉวนพวกเราพี่น้องก็ร่วมมือกันได้ดีไม่ใช่หรอข้าก็เลยคิดว่าพี่สามสนิทได้กับทุกคนรอบรู้กว้างขวางถ้าข้ามีท่านอยู่จะต้องใช้แรงน้อยจะได้ผลงานมากแน่มิเช่นนั้นท่านก็ไปกับข้าสักครั้งเถอะองค์ชายสามจึงบอกว่าเจ้าหกเจ้าดูสภาพข้าในตอนนี้สิข้าก็อยากไปดูร่างกายข้าสิเจ้าว่าจะไปที่ไหนนะม่อฉวนเหรอม่อฉวนที่บุรุษร่างกายกำยำที่ไม่ค่อยเหมือนซินฉวนของพวกเรานั่นหรอเช่นนั้นเจ้ารอข้าเก็บของหน่อยพวกเราสองคนไปเรียนรู้ประสบการณ์ด้วยกันระหว่างที่องค์ชายสามลุกเลือดกำเดาเขาก็ไหลแล้วเขาก็สั่งคนรับใช้ไปเอาเสื้อผ้ามาสิเร็วเข้าชายหกจึงพูดว่าพี่สามพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ต้องรีบร้อนที่ตำหนักองค์ชายสามเขากำลังสั่งเสียพระชายาและสนมของเขาอยู่องค์ชายสามต้องการพาสนมตงจื้อไปด้วยเพราะว่าเป็นบ้านเกิดของนางแต่นางก็แกล้งป่วยขึ้นมาองค์ชายสามจึงบอกว่านั้นดูแลตงจื้อและตัวเองด้วยนะพอองค์ชายสามออกไปพวกนางก็ดีใจกันหมดที่ตำหนักองค์ชายหกเสี่ยวเว่ยถามท่านหญิงหยวนอิงว่าท่านไม่ไปกับพวกเราหรอท่านก็ไม่เคยไปที่ม่อฉวนเหมือนกันท่านหญิงเลยบอกว่าในจวนมีธุระต้องมากมายไม่มีคนดูแลไม่ได้หรอกแล้วเสี่ยวเว่ยก็อ้อนให้หยวนอิงไปด้วยหญิงเลยบอกว่าเจ้าใช้ไม้นี้อีกแล้วนะจัดการเรื่องม่อฉวนเสร็จแล้วคิดว่าคงถึงเวลาแล้วที่ประมุขซินฉวนจะกำหนดตำแหน่งอย่างเป็นทางการให้กับองค์ชายหกแล้วดังนั้นเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่ว่าพวกเจ้าที่อยู่ม่อฉวนหรือว่าข้าที่อยู่ในจวนก็ผิดพลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเจ้าเข้าใจใช่ไหมเสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าข้าเข้าใจแล้วข้าขอรับรองว่าจะไม่เป็นภาระให้ท่านเด็ดขาดและเสี่ยวเว่ยก็อ้อยอิงอยากให้ท่านหญิงไปด้วยระหว่างที่องค์ชายหกกับเสี่ยวเว่ยนั่งรถม้านั้นชายหกถามว่านี่อะไรนะเสี่ยวเว่ยจึงบอกว่านี่เขาเรียกว่าเห็ดจีชงม่อฉวนชอบดื่มสุราที่สุดพอไปถึงม่อฉวนแล้วต้องดื่มสุราหลายมื้อแน่นอนน้ำแกงเห็ดที่ทำจากเห็ดจีชงแก้เมาได้ดีที่สุดแต่ตกลงกับข้าก่อนนะจากท่านไปแล้วห้ามดื่มเหล้าเยอะเด็ดขาดองค์ชายได้ถามว่าเพราะเหตุใดเจ้ากลัวว่าข้าจะทำอะไรหรอเสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าข้าจะกลัวว่าท่านจะกอดองค์ชายห้าแล้วก็อ้วกนะจะว่าไปท่านตาของข้าก็เป็นคนม่อฉวนตอนท่านตายังหนุ่มมีโอกาสได้ไปเที่ยวจี้ฉวนจนกระทั่งข้าอายุได้หกขวบถึงได้กลับบ้านเกิดที่ม่อฉวนแต่ข้าไม่เคยกลับไปที่ม่อฉวนมาก่อนเลยองค์ชายหกจึงพูดว่าถ้าเช่นนั้นเราให้พวกเราถึงแล้วข้าจะพาเจ้าไปหาเขาแล้วเสี่ยวเว่ยก็ยิ้มดีใจที่รถม้าขององค์ชายห้าและซันกวานซันกวานพูดมาว่าที่ม่อฉวนมีสัตว์ร้ายเยอะข้าเตรียมอาวุธมาแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วองค์ชายห้าจึงบอกว่าข้าว่าถ้ามีเจ้าสัตว์ร้ายพวกนั้นต่างหากที่จะอันตรายต่อยตัวละหนึ่งหมัดยังไม่พอกับเจ้าอัดเลยระหว่างที่ทั้งสองคนเถียงกันอยู่นั้นองค์ชายสามก็นั่งหลับอยู่ซันกวานเลยบอกว่า ทำไมช่วงนี้พี่สามขี้เซาเช่นนี้องค์ชายห้าจึงกระซิบบอกว่าช่วงนี้ข้าไม่รู้ว่าเขากินยาอะไรเหมือนว่าจะทำการใหญ่นะซันกวานเลยบอกว่าจะทำการใหญ่อะไรซันกวานหันไปทีมีเลือดกำเดาออกมาจากจมูกขององค์ชายสามเจ้าไปเช็ดให้เขาหน่อยสิองค์ชายหกบอกว่าไม่ต้องเช็ดหรอกเดี๋ยวเขาก็ตื่นให้เขานอนหลับไปก่อนซันกวานถามด้วยความอยากรู้ว่าเขาจะทำการใหญ่อะไรหรอองค์ชายห้าอยากพูดแต่ก็พูดไม่ได้พอถึงค่ายทหารองค์ชายใหญ่ที่ม่อฉวนองค์ชายใหญ่กับพระชายายืนรอพวกเขาอยู่องค์ชายใหญ่ถูกลงโทษไม่ให้กลับซินฉวนห้าปีเขาเลยประทานขออนุญาตพระชายากลับมาด้วยซึ่งทำให้อาการป่วยของพระชายาดีขึ้นเมื่อทั้งห้าคนมาถึงองค์ชายใหญ่จึงบอกว่าเจ้าสามเจ้าห้าเจ้าหกในที่สุดพวกเจ้าก็มาถึงสักทีพระชายาจึงพูดว่าทุกคนคงเหนื่อยแย่แล้วสินะขึ้นรถลงเรือมาทั้งวันชายหกจึงพูดว่ารบกวนพี่ใหญ่พี่สะใภ้มารับด้วยตัวเองแล้วชายใหญ่จึงพูดว่าพวกเจ้าช่วยครอบครัวข้ามากขนาดนี้จะพูดเรื่องนี้ทำไมป่ะรีบเข้าจวนกันเถอะที่จวนขององค์ชายใหญ่ขณะที่ทุกคนเข้าไปพักข้างในนั้นองค์ชายใหญ่จึงพูดว่าหม้อฉวนเป็นที่ที่เหน็บหนาวและลำเค็ญคนดื่มนมอูฐให้ร่างกายอบอุ่นกันหน่อยแล้วป้าชายาก็สั่งให้คนเอาขนมมาให้พวกเขาเสี่ยวเว่ยจับขนมขึ้นมาแล้วพูดว่าได้ข่าวว่าหม้อฉวนใหญ่โตไปซะทุกอย่างเป็นอย่างที่ล่ำลือจริงๆด้วยแล้วทุกคนก็ตื่นเต้นกับขนมตรงหน้าองค์ชายใหญ่จึงพูดว่าหม้อฉวนกับซินฉวนนั้นมันต่างกันอย่างเช่นเรื่องการพูดคุยเหตุผลหรือผลประโยชน์หม้อฉวนชอบแก้ปัญหาบนโต๊ะสุรามากกว่าครั้งนี้พวกเจ้ามาข้าจัดการให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาพวกเจ้าไปเจอกับพี่เฉียวเฉียวคนนี้เป็นคนเลี้ยงสัตว์ที่กว้างขวางที่สุดในหม้อฉวนชาวบ้านน้อยใหญ่ล้วนเชื่อฟังเขากันหมดถ้าหากพวกเจ้าเกลี้ยกล่อมเขาได้ทุกคนเปลี่ยนแปลงทัศนคติได้เรื่องการส่งเสริมการเกษตรมันก็จะง่ายขึ้นเยอะองค์ชายใหญ่จึงพาทุกคนมาหาพี่เฉียวและเขาก็บอกองค์ชายสามว่าน้องสามอีกเดี๋ยวตอนดื่มเหล้าต้องระวังอย่าดื่มเยอะนะเจ้าไม่เคยดื่มกับคนหม้อฉวนและพี่เฉียวก็เข้ามาพี่เฉียวคนนี้นะคะเป็นหัวหน้าเผ่าหม้อฉวนและเขาก็ทำการคารวะกันข้ามาสายต้องขออภัยทุกคนด้วยนะข้าปรับตัวเองสามจอกเสี่ยวเว่ยจึงกระซิบกับองค์ชายหกว่านี่มันสามจอกที่ไหนสามชามชัดๆอ่าทุกคนข้าดื่มหมดแล้วนะทุกท่านเดินทางมาไกลถ้ามีตรงไหนที่ข้าต้อนรับไม่ดีก็ขออภัยด้วยอ่ะทุกคนรีบนั่งเถอะองค์ชายใหญ่จึงพูดว่าข้าขอแนะนำสามท่านนี้หน่อยนะนี่คือองค์ชายสามแห่งสินฉวนอันนี้องค์ชายห้าองค์ชายหกล้วนเป็นน้องชายของข้าทั้งนั้นและพี่เฉียวก็ชี้ไปที่สองคนนั่นแล้วบอกว่านี่ก็น้องข้านะไม่ใช่คนนอกองค์ชายใหญ่จึงบอกว่าวันนี้ข้าเชิญพี่เฉียวมาเรื่องหารือการส่งเสริมการเกษตรกับท่านหน่อยองค์ชายหกจึงพูดว่าได้ยินพี่ใหญ่บอกข้าว่าท่านเป็นคนเก่งในท้องถิ่นขอเพียงท่านพูดทุกคนก็ไม่มีใครไม่ตอบรับดังนั้นพวกเราจึงคิดว่าพี่เฉียวจึงรีบพูดว่าอย่าเพิ่งคุยเรื่องสำคัญกันเลยในเมื่อมาถึงหม้อฉวนของพวกเราแล้วเช่นนั้นจะต้องชิมเหล้าเผาดาบของหม้อฉวนแต่เช้าจนถึงตอนนี้ข้าก็ดื่มมาสองงานแล้วเดี๋ยวอีกตอนเย็นก็จะมีอีกงานข้าก็ดื่มให้น้อยหน่อยละกันทุกคนให้อภัยข้าด้วยนะเขาก็หัวเราะไปแล้วสั่งให้คนเอาเหล้ามาคือคนยกเหล้าให้เขาประมาณสิบไหเสี่ยวเว่ยจึงบอกองค์ชายหกว่า นี่คนละไหเลยเหรอ เฉียวจึงพูดว่าน้องสะใภ้ต้องมาไม่น้องสะใภ้ต้องไม่เคยมาม่อฉวนใช่ไหม พวกเราที่นี่ดื่มเหล้าดื่มกันคนละไหตลอด เริ่มจากสามไหมาเถอะทุกคนดื่มกันเลย พี่เฉียวจึงพูดว่าพวกเราที่นี่ดื่มเหล้ามีอารยะมากนะ ไม่เคยมอมคนอื่นเลย ทุกคนดื่มแล้วทุกคนก็จำใจต้องดื่ม แต่พวกเขาก็ทั้งกินทั้งร้องเล่นเต้นระบำกันหมด แล้วองค์ชายหกกับองค์ชายห้าองค์ชายห้ากับองค์ชายหกก็ต้องชนเหล้ากับพี่เฉียวตลอดจนองค์ชายห้าอ้วกออกมา ส่วนองค์ชายสามนั้นก็ไปเต้นรำกับหญิงสาว แล้วถามนางว่านางชื่อแซ่อะไร เขายังบอกอีกว่าเจ้ากับข้าเจอกันช้าไป แต่ข้ายังขาดนางฤดูที่ยี่สิบสี่อีกนะ เจ้าเต็มใจจะไปซินฉวนกับข้าไหม นางเลยบอกกับองค์ชายสามว่าความหวังดีขององค์ชายสามข้าขอรับไว้ด้วยใจ ไม่สู้ท่านอยู่ที่นี่เป็นสามสิบของข้าดีกว่า องค์ชายสามก็ทำท่างงๆ นางเลยพูดต่อว่าคนรักของข้าน่ะเรียงลำดับจากต้นเดือนไปถึงยี่สิบเก้าถ้าท่านมาน่ะจะได้ครบสามสิบคนพอดี องค์ชายสามเลยบอกว่า งั้นข้าดื่มเหล้าดีกว่า พี่เฉียวก็จะมาชนแก้วกับองค์ชายหกองค์ชายหกถ้าพี่เฉียวเผลอเขาจะรีบเทเหล้าไปด้านหลัง แล้วเขาก็แกล้งเมาฟุบลงไปที่โต๊ะ พี่เฉียวเลยถามเสี่ยวเว่ยว่านี่เขาเมาเหรอ เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าข้าบอกแล้วว่าเขาดื่มไม่ได้ องค์ชายใหญ่ องค์ชายสาม องค์ชายห้าถูกหามออกมา มีเพียงองค์ชายหกเท่านั้น แกล้งเมาแล้วเดินออกมา ผู้ดูแลซูจึงบอกว่าท่านนี่ฉลาดจริงๆ รู้จักแกล้งเมา มิเช่นนั้นคงถูกมอมแน่ ท่านดูสภาพองค์ชายทั้งสามสิ องค์ชายหกจึงพูดว่าทำไปทำมาอยู่ตั้งนาน ไม่ได้คุยเรื่องสำคัญกันสักนิด จะเป็นแบบนี้ไม่ได้ เราต้องคิดหาวิธีที่ห้องรับรองขององค์ชายห้า องค์ชายห้านั้นเมามาก นำอาวุธของซันกวานมาห่มผ้าแล้วมานอนบนที่นอนของเขา แล้วยังบอกกับซันกวานว่าอาวุธพวกนี้เป็นลูกรักของอาจิ้ง เขาต้องดูแลให้ดี ทำให้ซันกวานรู้สึกดีกับเขามาก แล้วเสี่ยวเว่ยก็มาเคาะประตู เสี่ยวเว่ยนำน้ำแกงเห็ดแก้เมามาให้ เจ้าให้องค์ชายห้าดื่มนะ เสี่ยวเว่ยถามว่าทำไมเจ้าถึงหน้าแดง ซันกวานเลยบอกว่า ไม่นี่ เจ้าดูผิดไปแล้ว พวกเจ้ารีบกลับไปนอนเถอะ และซันกวานก็ปิดประตูไป องค์ชายหกที่ยืนรออยู่ด้านนอก พูดกับนางว่าโชคดีที่เจ้าเอาเห็ดจีชงมาด้วย ชามของพี่สามข้าให้ซูเฉินส่งไปแล้ว เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าข้าคิดไว้ตั้งนานแล้วแหละ เมื่อก่อนตอนที่ท่านพ่อสังสรรค์ดื่มจนเมา ท่านแม่มักจะใช้เห็ดจีชงต้มน้ำแกงให้เขาดื่ม องค์ชายห้าจึงถอนหายใจแล้วพูดว่าดูเหมือนว่าพี่เฉียวจะไม่อยากช่วยพวกเราเลยนะ เพียงเพราะเป็นการเห็นแก่หน้าพี่ใหญ่ ในใจเขาคงคิดว่าการส่งเสริมการเกษตรที่ม่อฉวนมันยากลำบากมากๆ ทั้งต้องเปลี่ยนแปลงความคิดของพวกชาวบ้านที่ทำปศุสัตว์ไม่เพาะปลูก แล้วยังต้องใช้เวลากับแรงงานจำนวนมาก พวกเขาคงคิดว่าเสียแรงไปแต่ไม่คุ้มค่า ดังนั้นเขาเลยดื่มเหล้าทำให้ตัวเองดื่มจนเมา แล้วก็ให้พวกเราดื่มจนเมา เรื่องธุระก็คุยไม่ได้แล้ว เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่า เช่นนั้นพรุ่งนี้ก็เริ่มคุยเรื่องสำคัญตั้งแต่แรก ไม่คุยให้เข้าใจก็ไม่ดื่มเหล้า องค์ชายหกจึงบอกว่าถ้าทำอย่างนั้นความสัมพันธ์ก็อีหลักอีเหลือกได้ง่าย เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นว่า แล้วพวกเราจะทำกันไงดี ถ้ายังจะดื่มอีก พรุ่งนี้ก็ต้องเสียเวลาไปอีกหนึ่งวัน ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีวิธีนะ เอาชาผู้เอ๋อของจี้ฉวนมาด้วยหรือเปล่า พอรุ่งเช้าทุกคนก็มาหาพี่เฉียวอีก พอเขามานั่ง เขาก็เลยบอกว่าขอข้าดื่มสักสามจอก แต่ที่ใส่ชามอยู่นั้นเป็นชาผู้เอ๋อ องค์ชายหกจึงพูดว่าชาผู้เอ๋อเป็นชาชั้นเลิศจากจี้ฉวน พี่เฉียวเลยจำใจต้องดื่ม พอเขาดื่มครบสามชาม ผู้ดูแลซูก็เรียนให้เขาอีก พี่เฉียวจะพูดขึ้นมาว่า วันนี้ข้าไม่สะดวก ข้ารู้สึกไม่ค่อยสบาย ถ้างั้นข้าขอตัวกลับก่อนนะ ผู้ดูแลซูจึงกดเขานั่งลง องค์ชายห้าจึงพูดว่า วันมงคลเธอจะสู้วันนี้ ชาผู้เอ๋อดิบทำให้ส่างเมาและยังล้างมัน เราดื่มชาต้องดื่มคนละแผ่น เราเริ่มจากสามแผ่น ดื่มไม่หมดห้ามไปนะ และพี่เฉียวก็พูดว่า แต่ข้าไม่ชอบดื่มชานะ องค์ชายห้าจึงพูดว่า พี่เฉียว ชาคืออะไร ชาคือลาภ ชาคืออายุยืน ชาเป็นมงคลและอายุยืนด้วย พี่เฉียว เพื่อสุขภาพของท่าน ชานี้ไม่ว่าอย่างไงท่านก็ต้องดื่ม ข้าจะใช้ชาแทนเหล้า ดื่มตอบแทนมิตรภาพอันท่วมท้นของท่าน พอพี่เฉียวดื่มกับองค์ชายห้าแล้ว องค์ชายสามจะพูดมาว่า ดื่มกับข้าด้วยสิ ท่านอย่าลำเอียงนะ ดื่มกับเจ้าห้าแล้วไม่ดื่มกับข้า ท่านไม่ไว้หน้าข้าใช่ไหม พี่เฉียวเลยพูดว่า ข้าจะไม่ไว้หน้าองค์ชายสามได้ยังไง แต่ข้าเพิ่งดื่มเหล้ามา ข้าปวดกระเพาะน่ะ องค์ชายสามจะบอกว่าต่อให้กระเพาะทะลุเป็นรู ก็จะให้ความสัมพันธ์แตกร้าวไม่ได้ เป็นบุรุษต้องดื่ม พอเขาดื่มกับองค์ชายสามแล้ว องค์ชายใหญ่จึงพูดว่า พี่เฉียวถึงตาข้าแล้วนะ พี่เฉียวเลยพูดว่า ท่านว่าเจ้านี่มันมีอะไรอร่อยกัน ที่หม้อชวนของพวกเราดื่มแต่เหล้า ที่นี่ไม่ดื่มชานะ องค์ชายใหญ่จะพูดว่า แต่ชามันดีต่อสุขภาพนะ การดื่มชาก็ต้องฝึกนะ องค์ชายสามก็รีบเสริมว่า จริงด้วย ยิ่งดื่มยิ่งหอม แล้วทุกคนก็ยกชาขึ้นมาดื่มให้กับพี่เฉียว พี่เฉียวดื่มชาไปหลายชาม เขาเลยขอตัวเข้าห้องน้ำ องค์ชายห้าจึงบอกว่า แค่ดื่มชาไม่กี่คำ ท่านก็ดื่มไม่ไหวแล้วเหรอพี่เฉียว และองค์ชายสามก็วิ่งเข้ามาขวางว่า เมื่อวานท่านดื่มกับพวกข้าทั้งบ่าย ก็ไม่เห็นท่านเข้าห้องน้ำนี่ ทำไมท่านดื่มแค่นี้ ท่านคิดจะหนีใช่ไหม และองค์ชายสาม องค์ชายห้าก็ดึงเขากลับมานั่งที่เดิม ท่านพี่เฉียวเลยบอกกับองค์ชายหกว่า องค์ชายหก ท่านช่วยข้าด้วย ข้าจะขอไปเข้าห้องน้ำหน่อย ข้ารับรองว่าจะไม่หนี องค์ชายหกจึงบอกว่า พี่เฉียว พี่ส่างเมาแล้วใช่ไหม พี่เฉียวเลยบอกว่า ส่างแล้ว องค์ชายหกจึงพูดต่อว่า ในเมื่อส่างแล้ว พวกเราก็จะคุยเรื่องสำคัญกันเถอะ พี่เฉียวเลยบอกว่า งั้นพูดมาเถอะ องค์ชายหกจึงบอกว่า พวกเรารู้ว่าคนม่อฉวนเป็นคนหัวโบราณ คิดจะพัฒนาเกษตรนั้นไม่ง่าย ดังนั้นถ้าพี่เฉียวไม่ช่วยพวกเรา พวกเราก็เข้าใจได้ แต่ว่าอีกสองสามวัน พวกเราจะต้องไปพบกับประมุขม่อฉวนแล้ว ก็ต้องทูลแจกแจงทีท่าของพี่เฉียวอย่างละเอียด ถ้าหากไม่สนับสนุน เกรงว่าจะไม่เป็นผลดีกับท่าน พี่เฉียวจึงพูดว่าในเมื่อองค์ชายทุกท่านมาหาข้าแล้ว คิดว่าก็คงจะรู้ที่ม่อฉวนข้าพอจะพูดอะไรได้บ้าง ต่อหน้าท่านประมุขจะอย่างไร ข้าก็มีหน้ามีตาอยู่บ้าง องค์ชายหกจึงบอกว่าข้ารู้ที่แผ่นดินม่อฉวน มีใครไม่รู้บ้างว่าพี่เฉียวเป็นคนมีความสามารถ รอให้พวกข้ากลับซินฉวนก่อน ก็จะขอให้ประมุขซินฉวนของพวกเราได้รู้จักพี่เฉียวสักหน่อย ให้ชื่อท่านโด่งดังไปทั่วเก้าดินแดนถึงจะถูก พี่เฉียวจึงพูดว่าซินฉวนเป็นผู้นำแห่งเก้าดินแดน ประมุขซินฉวนมีราชกิจมากขนาดนั้น จะมีเวลามาสนใจคนตัวเล็กอย่างข้าได้ยังไง องค์ชายหกจึงบอกว่าท่านคิดผิดแล้ว ซินฉวนอยากจะช่วยม่อฉวนพัฒนาการเกษตร น่าจะต้องให้พี่เฉียวเห็นด้วยถึงจะทำได้ เรื่องของพี่เฉียว ประมุขซินฉวนก็ต้องฟัง แต่ไม่ทราบว่าท่านจะเห็นแก่พวกเราบ้างไหม อี พี ที่สิบเจ็ดจบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปพบกันต่อที่ อี พี สิบแปดกันเลยค่ะ